สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Championship League สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ณ Morningside Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ รอบ stage หนึ่ง รอบแบ่งกลุ่มใช้ระบบ สี่ เฟรม กลุ่ม ยี่สิบเก้า เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะฟลอเรนต์นูเบิล สามต่อศูนย์ เฟรม เอฟ วัน แทงเบรก หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นแท่นเป็นเบรกสูงสุดของรายการ เอเลสเลเซอร์เอาชนะวิกเตอร์ซากิส สามต่อหนึ่ง เฟรม เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะวิกเตอร์ซากิส สามต่อหนึ่ง เฟรม ฟลอเรนต์นูเบิลเอาชนะเอเลสเลเซอร์ สามต่อศูนย์ เฟรม เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะเอเลสเลเซอร์ สามต่อศูนย์ เฟรม ฟลอเรนต์นูเบิลเอาชนะวิกเตอร์ซากิส สามต่อศูนย์ เฟรม สรุปผลกลุ่ม ยี่สิบเก้า แชมป์กลุ่ม เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh รับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ รองแชมป์กลุ่ม ฟลอเรนต์นูเบิล รับเงินรางวัล สองพัน ปอนด์ อันดับสาม เอเลสเลเซอร์ รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ อันดับสี่ วิกเตอร์ซากิส ไม่มีเงินรางวัล แชมป์กลุ่ม เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป นอกนั้นตกรอบ กลุ่ม ห้า ไคเลวินสัน เอาชนะโจมูฮแลน สามต่อศูนย์ เฟรม โจมูฮแลน มาแทนแอจจันอิกบาล ส่วนวินสัน แทงเบรก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แต้ม หลุยส์ฮิสโคตเอาชนะแอนดี้ฮิก สามต่อหนึ่ง เฟรม ไคเลวินสัน เอาชนะหลุยส์ฮิสโคต สามต่อศูนย์ เฟรม ไคเลวินสันพลาดลูกชมพูเกือบแทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มในเฟรมที่สาม แอนดี้ฮิกเอาชนะโจมูฮแลน สามต่อหนึ่ง เฟรม ไคเลวินสัน เอาชนะแอนดี้ฮิกส์ สามต่อหนึ่ง เฟรม หลุยส์ฮิสโคตเอาชนะโจมูฮแลน สามต่อศูนย์ เฟรม สรุปผลกลุ่ม ห้า แชมป์กลุ่มไคเลวินสัน รับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ รองแชมป์กลุ่มหลุยส์ฮิสโคตรับเงินรางวัล สองพัน ปอนด์ อันดับสาม แอนดี้ฮิกส์ รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์ อันดับสี่ โจมูฮแลน ไม่มีเงินรางวัล แชมป์กลุ่มไคเลวินสัน ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบต่อไป นอกนั้นตกรอบ ผู้แทงเบรกสูงสุดของรายการณขณะนี้มีสองคนคือ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh แทง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต้ม ชอน แม็กอลิสเตอร์ แทง หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม ผู้ที่ชนะเลิศรายการนี้ ซึ่งจะมีการชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับสิทธิ์เข้าไปเล่นรายการ Champion of Champions ในวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอรับชมหนึ่งมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ